นั่งกันน้องไว้พี่นั่งริมพ่อนั่งริมโอเค
ไปเลยจ้ะ
ทำไมน้องอยู่ตรงกลางเหรอ
ใช่ใช่
พ่อ
หนุมานขาวเป็นดาวเป็นเดือน
ทำไมดาวเล็กจังอ่ะ
พื้นที่มันไม่พอ
เข้าทางสวนด้านในนะ ไม่ต้องออกทางนี้นะเข้าทางสวนด้านในเพราะเดี๋ยวพี่จะมา อ้าวทุกท่านคะเสียงขนาดนี้โอเคนะคะเอ่อปกติเนี่ยไกด์จะทำทัวร์อยู่ต่างประเทศใน can speak English Chinese and Thai นะคะทำทัวร์อยู่เอเชียแปซิฟิกทั้งหมด
อ้าวฟัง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 
ดังนั้นเนี่ยนะคะ เดี๋ยวจะพาเยาวชนน้อยน่ารักไปเที่ยว คราวนี้เนี่ยด้วยความที่เป็นเด็กน้อยน่ารักมากๆ ดังนั้นเนี่ยก็จะจัดทัวร์แบบ Exclusive แปลว่าอะไร พาทัวร์เฉพาะ Family นี้เท่านั้นเออ Exclusive จริง ๆ เลยค่ะ เพราะว่าสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ มีประมาณสิบที่เช็คอินแต่ว่าในส่วนของไกด์เนี่ยมีคนเดียว
พ่อพ่อออกมาจากสวนสัตว์
ดังนั้นนักท่องเที่ยวตั้งแต่แปดโมงเช้าถึง
พ่อทำมือแบบนี้
ห้าโมงเย็นมีประมาณ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ คนโดยประมาณ
เบาๆ
แล้วในเมื่อมีไกด์เพียงคนเดียวเท่านั้น ดังนั้นเนี่ยด้วยความที่ว่าอ๋อเป็นเยาวชนและหน้าตาน่ารักมาก เพราะฉะนั้นจัดทัวร์คนนี้กลุ่มนี้ก่อนเลยจ้าอ่าคนนี้นะคะนักท่องเที่ยวคะวัดของเรามีพื้นที่ สามร้อยเจ็ดสิบห้า ไร่ค่ะ ก่อตั้งมาแล้วนะคะ สี่สิบห้า ปี ตอนช่วยที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อมาก่อตั้งใหม่ๆ มีพื้นที่เพียง สาม ไร่เท่านั้นค่ะ ซ้ายมือของทุกท่านนะคะ จอดอยู่ตรงนี้ สอง นาทีจ้ะ ซ้ายมือของทุกท่านนะคะ จะเป็นปศุสัตว์เล็กๆค่ะ เป็นซาฟารีน้อยของเรา จะมีน้องแพะ น้องวัว น้องควาย แต่สิ่งที่น่ารักที่สุดก็คือน้องแพะของเราค่ะ เราจะมีแพะเกิดใหม่นะคะ ชื่อพันธุ์ซันเดดีเอทค่ะ ตัวน้องจะเล็กมากเลย ตอนนั้นน้องน้องไปกินนมอยู่ด้านนู้นค่ะ คราวนี้เดี๋ยวพาออกมาแล้วค่อยพาเที่ยวตรงจุดนี้นะคะ เพราะว่าอันนี้ใกล้กับทางออกค่ะ ไปเลยค่ะ
มีสวนสัตว์กี่ที่อ่ะ
อ่านี่นะคะ สามที่ลูกเออสามหรือสี่ที่อ่าประมาณนี้เลยค่ะอ้าวคราวนี้นะคะ ด้านซ้ายมือของทุกท่านนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของที่อยู่แล้วก็สปาของน้องวัวน้องควายค่ะ อุ้ยทำไมต้องมีสปาด้วยล่ะคะ เนื่องจากว่าเวลาน้องเขาร้อนนะคะ ก็ลงสปาตรงนี้ ในขณะที่เขาเดินขบวนลงสปานะคะเขาจะมี running sizing กันนะคะ ตัวใหญ่หัวหน้าทีมค่ะ แก๊งมาเฟียจะลงก่อนตัวแรกเลย แล้วก็ตัวเล็กไล่เรียงกันไปค่ะ จะเป็นภาพที่น่ารักมากๆ ทุกวันเราจะเปลี่ยนน้ำวันละหลายรอบเพื่อความสะอาดของน้องจ้ะ
อยากให้อาหารน่ะ
จ้าเดี๋ยวขาออกมานะจ้าจะพาเด็กน้อยน่ารักให้อาหารให้ฉ่ำเลยจ้ะ
อยากให้อาหาร
อ้าวต่อไปนะจ๊ะแป๊บนึงค่ะ
อยากให้อาหารแพะกับวัวกับกวาง
อ่านั่นเดี๋ยวขอไปให้อาหารในส่วนของน้องแคทนะคะ ก็คือแมวน้อยน่ารักมาก เราจะมีเป็นคอนโดแมวสองชั้นร้อยกว่าตัวค่ะ แล้วจะมีนางเอกกับพระเอกอยู่นะคะอ้าวนางเอกคืออะไรคะนางเอกคือพันธุ์ขาวมณีค่ะ น้องเขานะคะ ตาด้านหนึ่งสีฟ้า ตาด้านหนึ่งสีเขียว เดี๋ยวน้องไปดูของจริงนะคะ แล้วน้องจะรู้สึกเซอร์ไพรส์ว่าโอ๊ยที่นี่วัดเหรอเนี่ยคิดว่ามาเที่ยวสวนสัตว์อีกอ้าวนะคะ นอกจากว่าน้องเป็นเยาวชนที่น่ารักแล้วได้มาเที่ยวสวนสัตว์แล้วเนี่ย
พ่อแล้วพระเอกหน้าตาเป็นไงอะ
เอ่อแขกผู้มีเกียรติก็จะได้ท่องเที่ยวพฤกษชาติพันธุ์หายากนะคะ
ไม่รู้หรือว่าต้องดูก่อน
เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปในจุดของเขาเรียกว่าตลาดร้อยล้านเจ้า
ต้อง
เดี๋ยวไปเที่ยวกันนะคะ อ้าวชื่นชมบรรยากาศสองข้างทางไปก่อนค่ะ
อ๋อ หัวแข็ง
เด็กน้อยคนเล็กชื่ออะไรคะ
พาขวัญค่ะ
โอ้ยน่ารักแล้วคนโตคะ
กัปตันค่ะ
โอ้โห ชื่อได้ไพเราะน่ารักมาก คนเล็กนี่หน้าเหมือนลูกครึ่งเลยเนาะ แล้วหัวหยิกโดยธรรมชาติใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะ
น่ารักมากๆอ่าคนนี้ท่านอาจจะสงสัยว่าบ้านที่สวยงามปุ๊กปิ๊กน่ารักน่ารักอย่างนี้คืออะไรนะคะ จะเป็นบ้านพัก วี ไอ พี สำหรับผู้ที่ต้องการเกษียณนะคะ แล้วต้องการปลีกวิเวกปฏิบัติธรรมโดยใกล้ชิดกับพระศาสนามากๆ ก็มาตรงนี้ค่ะ แต่ว่าเนื่องจากว่ามีจำนวนจำกัด แล้วก็หลวงพ่อท่านก็จะมีการสกรีน แล้วก็ในเรื่องของเงินทำบุญอีกในระดับหนึ่งก็จะต้องไปคุยรายละเอียดกับในส่วนของพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะคะมีทั้งหมดสิบหลังตรงช่วงนี้ค่ะ
พอเราออกมาเหรอ
ด้านหน้าของทุกท่านนะคะเขาเรียกว่าตลาดร้อยล้านจ้า อ้าวแล้วทำทำไมอะคะ ก่อนหน้านี้ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ที่เราอ่ะจะทำไว้เป็นในส่วนของ car park ที่จอดรถค่ะ เพราะว่าที่จอดรถของเก่าของเราเนี่ยมีพันกว่าคัน เนื่องจากสาธุชนมาจากทั่วประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศด้วย เวลาตอนช่วง peak time เนี่ยไม่พอเพียงต่อการจอดก็เลย
มีสัตว์แค่นี้เหรอพ่อ
หลวงพ่อก็เลยซื้อที่เพิ่ม หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ล้านต่อ ห้า ไร่ค่ะทำเป็นที่จอดรถแต่ว่าเนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยเรายังต้องเอ่อขาดเงินอีกประมาณ
คิดมากกว่าสองร้อย
หกสิบกว่าล้านเพื่อที่จะทำเป็น car park อย่างเต็มรูปแบบ ระหว่างนี้ก็เลยปรับพื้นที่ทำเป็นที่ขายของคล้ายๆตลาดนะคะแล้วก็จะมีทั้งผักผลไม้ของใช้ทุกอย่างอยู่บริเวณนี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวขาออกเนี่ยไปเที่ยวด้านในก่อนนะคะ สักประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วค่อยแวะมาช้อปปิ้งนะคะ กลับเลยค่ะ ไปทางเข้าไปทาง สวนธรรมด้านในค่ะ ด้านหน้าของทุกท่านตรงนี้นะคะ มองขึ้นไปข้างบนสูงๆค่ะ เขาเรียกว่าประตูที่งดงามมากๆนะคะ เป็นแห่งที่สองของประเทศไทยค่ะ ที่หนึ่งเขาเรียกว่าสวนโมกขพลารามนะคะ เป็นประตูพละห้าค่ะ เป็นหลักธรรมค่ะ พละคือกำลังค่ะ
ในโซนนี้เป็นตลาด
ใช่ค่ะ ตอนนี้ปรับเป็นตลาดเขาเรียกตลาดร้อยล้าน เอ้ามันมีร้อยล้านเหรอ ที่ดินร้อยยี่สิบสองล้านค่ะ ก็เลยเรียกตลาดร้อยล้าน จริงๆแล้วต้องเรียกตลาดร้อยยี่สิบสองล้าน เอาสั้นๆง่ายๆอ้าวแล้วของพวกนี้มาจากไหนอะคะเหล่าสาธุชนนะคะพระหบดีใจบุญอย่างเงี้ยค่ะ ก็เอามาบริจาค เช่นว่าเวลาเฟอร์นิเจอร์เอ่ยของใช้ที่ไม่ได้ใช้กระเป๋ารองเท้าเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มาบริจาคที่นี่ได้นะคะ รับหมดเลยจ้า นี่ทำเป็นที่จอดรถ
แมว
เดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวคอนโดแมวค่ะ เดี๋ยวเราเที่ยวสวนพฤกษชาติก่อนนะคะ เราจะผ่าน Botanical Garden ไปเรื่อยๆค่ะ ชื่นชมความธรรมชาติงดงามไปก่อนนะจ๊ะ ไปทางนู้น
ไหน
มีทั้งผักและผลไม้ค่ะ อันนี้เป็นสาขาสำนักงานใหญ่ค่ะ เรามีสาขาย่อยอยู่ต่างจังหวัดอยู่ถึง สิบเอ็ด จังหวัดด้วยกันนะคะอ่าขวามือของทุกท่านตรงมุมทางเลี้ยวตรงนี้ กรุณามองนิดนึงค่ะ หนึ่งนาทีค่ะ แล้วเดี๋ยวไกด์บรรยายให้ฟัง ท่านจะเห็นว่าเป็นกงกงเอ้ยอะไรล่ะ ก่อนหน้านี้เนี่ยเราจะให้น้องๆเนี่ยสุนัขเนี่ยอยู่ตรงนี้ แต่ด้วยความที่คุณภาพชีวิตน้องดีขึ้นก็ให้ไปอยู่คอนโดแล้วจ้า
อ๋อ ว้าวย้ายไปอยู่คอนโดแล้ว
ใช่แล้วค่ะ ด้านหน้าของทุกท่านนะคะ เรากำลังจะสับแฟร์เวย์ในส่วนของปรับภูมิทัศน์สำหรับให้ถ่ายรูปได้ มันจะเป็นเอ่ออุโมงค์ต้นไม้อุโมงค์ไผ่ค่ะ จะได้ภาพงดงามตระการตาก็พี่แดดจากทางด้านของป่าไผ่ที่ราชิยาม่าย่านซากาโนะประเทศญี่ปุ่นสวยงดงามมากเลยค่ะ เพราะว่าใช้ไผ่ชนิดเดียวกันจ้า ช่วงนี้ท่านมาเป็นช่วงมงคลสมัยที่จังหวัดดีมาก ๆ เลยค่ะ ร่มรื่นก็เออนอกจากไม่มีฝนแล้วนะคะ อากาศจะโปร่งและสบาย สูดโอโซนธรรมชาติได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม ๆ เลยค่ะ
อืมกัปตันมีต้นทุเรียนด้วยลูกดูดิ
ค่ะนี่ค่ะ
<laughs>
อะไรอ่ะ
ต้นทุเรียนลูก
คืออะไรคืออะไรน้องบอกคืออะไร
ต้นทุเรียน
คืออะไรอ่ะ
ที่หนูไม่ชอบกินน่ะ
อันนี้นะคะอ้าวแขกผู้มีเกียรติซ้ายมือค่ะ เขาเรียกว่าเป็นโรงเห็ดค่ะ เราเพาะเห็ดด้วยค่ะ
ทุเรียนเหรอ
จ้าทุเรียนจ้า อันนี้เขาเรียกยางอินเดียจ้ะยางอินเดีย อะไรนะคะ
น้ำที่ตลอดปี
เออเรามีโครงการเอ่อน้ำโดยเฉพาะเลยค่ะหลวงพ่อมีทั้งหมด สิบเอ็ด โครงการค่ะขวามือของท่านตรงหัวมุมนะคะ จอดหนึ่งนาทีค่ะ อันนี้คือคาเฟ่แมวแล้วนี่คอนโดแมวค่ะ เดี๋ยวขากลับให้มาเที่ยวนะไปเลยค่ะ
ค่ะ
เวลาท่านชื่นชมความน่ารักของน้องแมวเสร็จปุ๊บก็แวะชิมกาแฟอร่อยอร่อยตรงคาเฟ่แมวแอร์เย็นเจี๊ยบ
อ๋อเขามีจักรยานให้ปั่นใช่ไหมคะ
แน่นอนค่ะ เออมีค่ะด้านในค่ะ มีทั้งในส่วนของจักรยานเช่าแล้วก็มีรถไฟฟ้าค่ะใครส่วนของรถไฟฟ้าที่นั่งละ ห้าสิบ บาทต่อหนึ่งชั่วโมงค่ะ ขับเที่ยวเอาเลยขับเลยค่ะตามใจชอบสามร้อยเจ็ดสิบห้าไร่ใช่ค่ะ
อ๋อ มันเช่ารถไฟฟ้ามาปั่นอยู่
หลงบ้างอะไรบ้างก็สนุกตอนหลงเนี่ยค่ะ แล้วผ่านไปหนึ่งชั่วโมงเห็นยังไม่กลับมาแล้วก็จะโทรไปตามว่าไม่ทราบหลงอยู่ตรงไหนเขาจะไปรับ
อ๋อค่ะ
<laughs> จะประมาณนี้จ้า อ่าค่ะ เป็นสวนธรรมสวนธรรมชาติค่ะสวนหินแล้วก็มีเอ่อในส่วนของ waterfall อยู่ด้านในค่ะ น้ำตกธรรมชาติงดงามมาก ๆ ค่ะอ้าวเชิญแขกผู้มีเกียรตินะคะ ลงตรงนี้ค่ะ และพอหลังจากเที่ยวเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มารอรถกลับบริเวณนี้เช่นเดียวกันกองจากกรุณาตรวจดูทรัพย์สินของท่านนะคะ รวมถึงโปรดกรุณาทำบุญช่วยค่าน้ำค่าไฟคลิกลงใส่ในนี้ค่ะ
ค่ะ
หรือจะให้กับคนขับโดยตรงก็ได้นะคะ
ได้ค่ะ
อ้าวเชิญเลยจ้า